แล้วก็สวัสดีน้าๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำกบยางนะครับผม เป็นกบยางหนังกลับนะครับ ให้น้าๆทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ก็อุปกรณ์ก็จะมีเป็นสีนะครับ สีที่เราเอาไว้ลงกับตัวมูลกบยางนะครับ แล้วก็น้ำยางขาวนะครับ แล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูแบบอะไรอะไรก็ได้นะครับ ของอะไรก็ได้นะ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นที่ที่ผมเสียบไว้นะครับ ที่เห็นคร่าวๆเนี่ยคือ เป็นน้ำยางที่ขอออกนะครับผม แล้วก็มาลุยกันเลยนะครับ ก็จะทำเป็นสีแดงนะครับ ตาผมก็จะเลือกเป็นสีเขียวนะครับผม ตาจะเป็นสีเขียวนะ แล้วก็จิ้มไม้นะครับ ไม้แหลมหรืออะไรก็ได้นะครับ เอาที่ถนัดนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลย ในตานะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าน้าๆคนไหนนะครับ อยากจะแต่งก็ได้นะครับ เอาเป็นตาดำนะครับ เป็นลูกตานะครับ ก็สามารถลงสีดำไปก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ ปิดไว้ ผมจะทำเป็นสีแดงนะครับ ตาเขียวกับสีแดงผมว่าก็สวยดีนะ แล้วก็ สีที่จะลงหลังนะครับ เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำยางมันหนืดๆนะครับ แล้วก็เอาไม้คนหน่อยนะครับ คนได้พอประมาณนะครับ ไม่เห็น กล้องไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นี่นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ สีมันจะยังไม่ออกทองมากนะครับ ก็ รอมันแห้งนะครับเราลงสีเสร็จนะครับ ก็รอมันแห้งสักพักนะครับ นะ แล้วก็จะเป็น สีเงินนะครับเป็นสีเงินนะครับมาตัดนะทีนี้ แล้วก็ไปก่อนสีทองไว้ก่อน ก็ทางที่ดีก็ปิดฝาได้นะครับ แต่ว่าผมถ่ายคลิปไง เลยยังไม่ได้ปิดนะครับนะ ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง นี่ มันจะยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสีมันยังไม่แห้งนะครับ ก็ โมหนังกลับนะครับมันแล้วแต่รูปแบบของโมนะครับว่าจะลงสีง่ายหรือยากนะครับ ถ้า เจอตัวยากๆหน่อยก็ลงสีนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องละเอียดนะครับ งานพวกนี้ ก็ ถ้าจะทำใช้ก็ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับแต่ว่าอยากได้สีสันสวยงามก็ละเอียดก็ได้นะครับแต่ว่าทำขายก็ต้อง ละเอียดนิดนึงนะครับ ก็โมสั่งได้ใน Shopee และ Lazada นะครับผม ก็ลองสั่งมาทำกันดูนะครับชุดทำกบยางเนี่ยผม ไม่แน่ใจนะว่ากี่บาทแต่ว่าไม่ค่อยแพงนะครับไม่ค่อยแพงนะช่วงนี้ เมื่อก่อนอาจจะแพงอยู่แต่ว่าตอนนี้มันราคามัน drop ไป คนทำเองเยอะนะครับ ผมก็เลยทำคลิปมาสอนนะครับเผื่อมีน้าๆอยากทำนะครับ มือใหม่นะครับหัดทำกบยางนะครับก็ มารับชมคลิปนี้ได้นะครับตรงนี้ผมจะลงเป็นสีแดงนะครับนานาเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย นี่จมูกนะครับเพราะว่าเราจะลงสีแดงนะครับ เราจะ ทำสีแดงนะก็เลยลงไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงเราเอาไปชุบเลยนะครับมันจะเป็นฟองอากาศนะครับ มันจะไม่เต็มนะ ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันจะไม่สวยนะครับ เราลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ปุ่มกันปากฉีกครับผมเอาเป็นสีทองดีกว่า นะครับ ชอบสีทองนะ นี่นะครับปุ่มกันปากฉีกส่วนมากมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ตรงนี้ละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่า สีทองมัน ไม่ใช่สีหลักที่เราจะลงนะครับลงกับตัวกบยางนะครับ ตอนนี้ก็ รอให้แห้งนะครับผม แล้วก็เก็บไว้ ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องจุ่ม เขาเรียกอะไรนะ น้ำส้มสายชูนะครับ ยังไม่ต้องจุ่มนะ เพราะว่า มันจะ อะไรวะ ก็เอาง่ายๆก็ไม่ต้องจุ่มนะครับสำหรับผมนะแค่ผมคนเดียวนะครับผมไม่จุ่มนะครับ ก็รอนะครับสักประมาณ10-20 นาทีนะครับ ก็รอใจเย็นๆนะครับนะก็ เดี๋ยว ตัดไปตอน ที่ <laughs> จุ่มน้ำยางนะครับรอตัวนี้ให้แห้งแล้วเราไปจุ่มน้ำยางกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็ขั้นตอนก็ แล้วแต่คนจะชุบนะครับว่า จะชุบน้ำยางกี่รอบนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชุบ6กันนะครับ แต่ว่าอยากให้นุ่มก็ชุบ5ก็ได้นะครับชุบหน้าชุบ5เคาะไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเทคนิคการเคาะผมจะ บอกไว้ ในตอนเคาะเลยนะครับว่ามันเคาะยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอไปดู ตอนชุบเลยนะครับ นะครับนะ ก็ มาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับเวลา สีมันแห้งนะครับมันก็จะออกสีประมาณนี้นะครับแต่ข้างหลังยังไม่แห้งมากนะแต่ผมว่า น่าจะได้แล้วนะครับน่าจะได้แล้วนะ ว่าตรงอื่นมันก็ได้แล้ว แล้วเราก็มาลองชุบกันเลยนะครับ แล้วก็เปิด ฝา นะครับเตรียมพร้อมไว้ ก็เป็นสีแดงนะครับ ถ้าสีมันหนืดแล้วก็ ต้องคนๆหน่อยนะครับ มา จุ่มลงไปนะครับแล้วเราก็เคาะนะครับ ตรงนี้เคาะประมาณสัก 10-20 ทีก็ได้นะครับ ไม่ต้องเคาะแรงมากครับ แล้วเคาะกำลัง สัก5 ทีนะครับจะได้ประมาณนี้ ไปชุบน้ำส้มสายชูเลยนะครับก็เคาะ พอหมาดๆนะครับ ก็ผมก็ระบุไม่ได้นะครับว่าเคาะกี่ทีนะครับเอาแค่พอหมาดๆนะ ก็เวลาเคาะนะครับ ถ้ามูลไม่แน่นนะครับระวังนะครับขั้นตอนแรก ถ้ามูลมัน ติดไม่แน่นกับไม้นะครับระวังนะ มันหลุดได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่หลุดนะครับเวลาเราเคาะต้องระวังด้วยนะครับ จากประสบการณ์ตรงเลยนะตรงนี้ถ้ามันไม่แน่นหรือมันเรายัดเข้าไปแล้วมันรู้สึกหลวมๆนิดหน่อยนะครับให้เปลี่ยนไม้นะครับไม่หรือไม่ก็ ก็ต้องเปลี่ยนไม้แหละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็แล้วก็ผึ่งไว้นะครับ รอแห้งนะครับสัก10 ถึง 20 นาทีนะครับ ก็ สีก็ตามใจชอบเลยนะครับผมก็ผมชุบสีแดงเสร็จเนี่ยผมจะไปชุบสีดำนะครับสีดำเป็นตัวนี้ ไปชุบสีดำนะเพราะว่า ผมชอบ ให้มันมืดๆให้มันเป็นแดงเลือดหมูหน่อยๆนะครับมันจะสวยนะ สำหรับผมนะครับผมไม่ชอบแดงแจ๊ดนะครับถ้าแดงแจ๊ดเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะครับ ไม่ถูกตาเลย ก็เสร็จไปแล้วนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับหรือ10 นาทีก็ได้นะให้น้ำส้มสายชูมันแห้งนะครับเราดูจากด้านล่างนะครับว่ามันแห้งหรือยังนะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับก็ ไอ ชุบครั้งแรกนะครับผมเคาะหน้า 20 ทีนะครับแล้วก็เคาะหลังอีก5 ทีนะ ก็จำไว้นะครับจำไว้นะ เดี๋ยวเราก็ ตัดไป ที่การชุบครั้งต่อไปเลยนะครับผม มานะครับ ก็ นี่นะครับแห้งแล้วนะครับ พยายามสังเกตนะครับผมทิ้งไว้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่า ไป กินข้าวด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันแห้งจะจัดมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะครับถ้ายังไม่แห้งจัดก็ประมาณนี้ นะครับมาแล้วก็แค่นี้พอแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ น้ำส้มสายชูเนี่ย มันแห้งแล้ว แล้วเราก็ ทำการ ชุบสีดำกันเลยนะครับ ชุบไปเลย จะเคาะเป็นประมาณ10 ครั้งนะครับ เราเคาะ5เหมือนเดิม แล้วก็เคาะ น้ำส้มสายชูเอาหมาดๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับการทำกบยางไม่ต้องรีบนะเพราะว่า รีบร้อนไปเดี๋ยวงานอาจจะออกมาไม่สวยนะครับผม ก็ เคาะเสร็จแล้วก็ วางพักไว้ วางพักไว้นะครับผม ก็ ชุบครั้งที่2นะครับจะเป็นเคาะข้างหน้า10นะครับข้างหลัง5นะครับ แล้วก็ ไป รอชุบครั้งที่3นะครับผม ก็ มา ชุบนะครับรอบ3กันนะครับผม กบตัวนี้นะครับผมจะชุบแค่5รอบนะครับเพราะว่าน้ำยางขาวผมเนี่ย มันเริ่มหนืดแล้วนะครับ ถ้าว่าชุบ6เนี่ยมันจะหนาเกินไปนะครับผม ก็อันนี้ก็เคาะผมจะเคาะแค่หน้านะครับ แต่จะเคาะแรงหน่อยนะครับผม อันนี้ก็3รอบแล้วนะครับนี่คือรอบที่3นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ จะไปรอดูรอบที่4นะครับ แบบมาครับ ก็ถึงรอบที่4แล้วนะครับ ก็ใกล้แล้วนะ ก็ ถ้านะครับ ก็ควรระวังนะครับถ้าเราชุบหนาเกินไปนะครับ มันจะแกะยากนะครับถ้าชุบหนาเกินไปนะ แล้วก็เวลาปลากัดเนี่ย มันจะค่อนข้างวัดติดยากเลยนะครับผม ก็ คอยดูนะครับว่า น้ำยางเราเนี่ยมันข้นหรือว่ามันไอ้นี่เกินไปหรือเปล่า เวลาเราเคาะเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้ามันแข็งเกินไปอย่างที่ผมว่านะครับ ก็ วัดปลาไม่ค่อยจะอยู่นะครับเพราะว่า เนื้อยางมันแข็งนะครับ ก็ถ้ามันแข็งเกินไปเนี่ย มันจะเข้ายากนะครับ มันกัดเข้ายากนะครับเห็นไหม เห็นไหมเวลามันแข็งเกินไปนะครับ เนี่ย ถ้าได้ประมาณนี้กำลังดีนะครับนุ่มนิ่ม ก็ระวังกันไปด้วยนะครับนั่นนะ แข็งไปก็ วัดปลาไม่ค่อยจะอยู่นะครับแต่ถ้าอ่อนไปล่ะ อ่อนไปก็ ติดสวะได้ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผม จะมาอธิบายตอนแกะนะครับผม ก็ รอรอบ5นะครับ มาครับนะก็มาถึง การชุบ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะชุบ แล้วก็เคาะ10รอบเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ เคาะ มันหมาดๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สัก 3-4 ชั่วโมงนะครับอย่างรีบนะแต่ถ้าใครไม่รีบนะครับทิ้งไว้สักคืนนะครับโอเคเลยนะครับถ้าผ่านไป1คืนนะครับ24 ชั่วโมงครับนะง่ายๆก็ถ้าทิ้งไว้24 ชั่วโมงเนี่ยยางมันจะเซ็ตตัวพอดีนะครับ ก็ ลองดูนะครับถ้ารีบก็ 3-4 ชั่วโมงก็แกะได้นะครับแต่ว่าถ้า2 ชั่วโมงไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับจะตายตรงนี้นะครับ แกะไปแล้วมันขาดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ย เวลามันไม่ถึงนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราชุบหนาเนี่ยเห็นไหม2 ชั่วโมงนะครับมันจะขาดประมาณนี้นะครับ ก็ นี่นะครับเป็น ถือว่าเป็นวิทยาทานให้น้าๆหลายๆคนได้เลยนะครับ ก็ ไม่ต้องรีบนะครับทำกบยางไม่ต้องรีบนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรา รอดูตอนแกะนะครับว่าจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวเวลาแกะเนี่ยผมจะประกอบชุดเบ็ดให้ดูด้วยนะครับเจาะปาก ในการเจาะปากนะครับแล้วก็ ใส่เบ็ดเอาอะไรใส่นะครับ ก็ไปรอดูกันเลยนะครับผม
แล้วก็ รอไปประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ ฝนตกนะครับนั่นนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ แล้วก็ แล้วแต่นะครับตรงนี้ว่าใครจะ ปาดไปลึกไปน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ให้มันอ้อมนะครับ ให้มันอ้อมแล้วดึงขึ้นมามันจะหลุดออกเลยนะครับ แล้วก็เอามือ ม้วนขึ้นมานะครับค่อยๆม้วนนะครับค่อยๆม้วนนะ จะได้ประมาณนี้นะครับนะฮะ ก็เนื้อยาง ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยว ฝั่งนี้นะครับยังไม่โดนไอ เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่โดน น้ำส้มสายชูนะครับเดี๋ยวผมชุบน้ำส้มสายชูไปนะครับ ก็อันนี้มันแล้วแต่สูตรนะครับ ผมแค่อยาก ชุบเฉยๆนะครับ ว่าชุบแล้วสีมันค่อนข้างจะดีนะครับ ชุบไปเคาะๆๆๆนะครับ ก็ดูปากนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงจุดกันปากฉีกนะครับ แต่ค่อนข้างสวยเลยนะ เห็นนะครับ ถ้าเราเอา แต้มนะครับมันจะเต็มนะครับ เนี่ยเต็มทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ ก็คลิปนี้ ก็จบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถ้าน้าๆคนไหน สนใจที่จะทำกบยางนะครับผมก็ ลองไปซื้อ เป็นโมนะครับโมกบยางนะครับผม มาทำเองลองดูนะครับ แต่ว่าการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ ก็ขอแค่ ค่อยๆทำนะครับ ก็ดูคลิปนี้น่าจะเป็นแล้วนะครับถ้าดูจบนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ สอนประกอบชุดเบ็ดนะครับเดี๋ยวสอนประกอบชุดเบ็ดดีกว่านะครับ วันนี้ก็ ขอลานะไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ